กระจาบทอง ชื่ออังกฤษ Asian Golden Weaver โดยนกกระจาบทอง ในฤดูผสมพันธุ์ขนที่คอตัวผู้จะเป็นสีเหลืองสด พบเฉพาะภาคกลาง สิ่งที่น่าสนใจคือ มันเป็นนกที่สร้างรังได้สวยงามที่สุดชนิดหนึ่ง ตัวผู้จะโฉบเอาใบหญ้ามาสานเป็นรังห้อยตามต้นไม้ใหญ่ดูเหมือนงานหัตถกรรม น่าจะเรียกว่าโอทกรรมมากกว่ามี จุดประสงค์คือ ล่อใจนกสาวๆในฤดูผสมพันธุ์ คือหน้าร้อนต่อฝน มันจะอวดฝีมือด้วยการสร้างรังเป็นรูปกระเปาะทรงกลม ในเฟสแรกนี้จะสร้างให้ ด้านล่างมีกิ่งไม้สำหรับเกาะ ดูไปก็คล้ายชิงช้าให้นกสาวมาเกาะ นกกระจาบสาวจะบินมาตรวจงานดูว่าบ้านหลังนี้เรียบร้อยแข็งแรงดีไหม หลบแดดฝนได้ดี หรือเปล่าทำนองนั้น ถ้าถูกใจก็จะยอมอยู่ด้วย เจ้านกหนุ่มก็ถือว่าได้คู่มาอยู่ในเรือนหอ ที่สร้างรอไว้ ผสมพันธุ์สืบเชื้อสายนกกระจาบกันไปตามธรรมชาติ ระหว่างนี้นกตัวเมียก็จะปรับปรุงเรือนหอใหม่ ให้เป็นอู่เพื่อเหมาะกับการวางไข่ กกไข่ และสานทอ ทางเข้าด้านล่างเพิ่มเติม จนมีลักษณะเหมือนปล่อง เจ้าตัวผู้ถ้านิสัยดีก็จะขมักเขม้นช่วยเมียต่อเติมรัง ถ้านิสัยไม่ดีก็จะดอดไปสร้างรังใหม่ล่อนกสาวตัวอื่นต่อไป นกกระจาบตัวเล็กสีเหลืองสดใสน่ารักเป็นอาภรณ์ประดับท้องทุ่ง เป็นนกขนาดเล็กที่มีความโดดเด่น ไม่เพียงสร้างสีสันความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ หากแต่ยังมีความหมายเชื่อมโยงถึงการเรียนรู้ จุดประกายการอนุรักษ์ในฐานะสัตว์ป่าคุ้มครองที่ยั่งยืนสืบไป แม้ว่ามันจะเป็นศัตรูของชาวนา เพราะแอบไปกินข้าวของชาวนาเป็นอาหารก็ตาม